สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ทางช่องของเรา Thai Lucky ฤฤาพารวยนะครับ มากันอีกแล้วกับเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ สำหรับงวดนี้เป็น อาจารย์กุหลาบขาวนะครับ ก็ก่อนอื่นยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและก็จะไม่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ก็งวดนี้ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นะครับ มีเลขอะไรก็มาวิเคราะห์กันนะครับ สำหรับ อาจารย์ดังอาจารย์กุหลาบขาวนะครับ เลขเด่นนะครับ มีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด แล้วก็เก้านะครับ ชุดเลขท้ายสามตัวนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง หก สี่ สอง สี่ สอง หก สอง สี่ หก หก สอง สี่ สอง หก สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สอง แปด สอง สี่ สอง สี่ แปด สี่ สอง แปด สอง แปด สี่ สี่ แปด สอง แล้วก็ แปด สี่ สอง นะครับ สำหรับสามเลขท้ายสามตัว เรามาดูชุดเลขท้ายสองตัวนะครับ มีเลข สอง สี่ สี่ สอง นะครับ เก้าสี่สี่เก้า แปดหนึ่งหนึ่งแปด สี่สองสองสี่ แล้วก็เก้าสี่ สี่เก้านะครับ สำหรับเลขท้ายสองตัว ของ อาจารย์กุหลาบขาวนะครับงวดประจำวันที่สิบหก เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะครับ ก็ขอทุกท่านร่ำรวยถูกหวย กันทุกคนนะครับ ก็ทางช่องของเราก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทางช่องของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับติดติดตามรับชมสวัสดีครับ